ดวงราศีมังกรประจำเดือนกันยายน 2568 ภาพรวม เดือนนี้จังหวะชีวิตค่อยเป็นค่อยไปแต่ก้าวหน้า งานเริ่มเห็นรูปธรรมมากขึ้น การเงินมีช่องทางเพิ่มเติม แต่ต้องละเอียดกับสัญญาและตัวเลขเป็นพิเศษ ความรักเน้นการสื่อสารตรงไปตรงมา ชัดเจนแล้วทุกอย่างจะลื่นไหล สุขภาพให้เวลาเรื่องการพักผ่อน และจัดท่าทางการนั่งทำงานให้เหมาะสมครับ การงาน ต้นเดือน เคลียร์งานค้าง งานเอกสาร ระบบและความเรียบร้อยในทีม มีงานด่วนเข้ามาให้ตัดสินใจเร็ว ควรวางแผนสำรองไว้หนึ่งชั้น กลางเดือน เด่นเรื่องการเจรจา ประสานงาน เปลี่ยนบทบาทหรือทีมชั่วคราว คนที่ทำโปรเจกต์ข้ามแผนกข้ามบริษัท มีโอกาสได้โชว์ฝีมือ ปลายเดือน เริ่มเก็บเกี่ยวผล ผู้ใหญ่เห็นความทุ่มเท มีโอกาสได้รับมอบหมายงานสำคัญขึ้น ระวังพูดตรงเกินไปในที่ประชุม ให้ใช้ข้อมูลและน้ำเสียงนิ่งชัดจะดีที่สุด ผู้ประกอบการฟรีแลนซ์ลูกค้าเก่าหวนกลับมา ปิดดีลด้วยเงื่อนไขที่ยืดหยุ่นเล็กน้อยจะชนะคู่แข่ง มนุษย์เงินเดือน มีเกณฑ์เป้าหมายงานชัดขึ้น KPI ไปในทิศทางดี ควรจัดตารางเวลาและ deadline ให้เห็นภาพรวมทั้งทีม การเงิน รายรับคงที่พร้อมโอกาสพิเศษจากงานเก่าหรือโปรเจกต์ต่อยอด ระวังค่าใช้จ่ายจุกจิกเกี่ยวกับบ้าน ยานพาหนะ เครื่องมือทำงานหรือสุขภาพ เอกสารการเงิน สัญญา ภาษี ประกัน ตรวจให้ครบถ้วนก่อนลงนาม คนค้าขายออนไลน์ สินค้าจำเป็น ใช้ได้จริงจะหมุนเร็ว บริหารสต็อกแบบรอบเล็กทีๆจะปลอดภัยกว่า หลีกเลี่ยงการค้ำประกัน หรือการเสี่ยงสูงที่ข้อมูลยังไม่ครบ ความรัก คนโสด มีเกณฑ์เจอคนถูกใจจากงาน การอบรม ประชุม หรือการเดินทางสั้นๆ ช่วงกลางเดือนไปต่อได้ดี ค่อยๆคุยและเช็คสถานะให้ชัด คนมีคู่ เรื่องเวลาและการเงินคือหัวข้อหลัก ต้นเดือนอาจมีเข้าใจผิดจากข้อความ หรือการตอบช้า ใช้บทสนทนาตรงประเด็นจะเคลียร์ใจได้ไว ชวนกันจัดบ้าน วางแผนค่าใช้จ่ายจะยิ่งลงตัว คู่รักระยะไกล ตารางแน่นในช่วงกลางเดือน ปลายเดือนสื่อสารได้ต่อเนื่องขึ้น สุขภาพ ระวังกระดูก กล้ามเนื้อ หลัง ไหล่ เข่า จากการนั่งนาน แนะนำยืดเหยียดเป็นช่วงๆ และปรับเก้าอี้โต๊ะให้หมอบ ภูมิแพ้ ฝุ่น แอร์เย็น พกยาประจำตัว ดื่มน้ำมากขึ้น นอนให้พอ ลดคาเฟอีนช่วงบ่ายค่ำ จะช่วยให้สมาธิดีและงานไหลขึ้น การเรียนพัฒนาทักษะ เหมาะกับทบทวนพื้นฐาน ทำโน้ตสรุป และฝึกทำโจทย์ซ้ำ ใครมีสอบหรือสัมภาษณ์ ให้ซ้อมตอบเป็นโครงสั้นๆ ชัดเจนจะทำคะแนนได้ดี การเดินทางและเอกสาร มีแนวโน้มเดินทางสั้นเพื่อธุรกิจหรือพบลูกค้า ตรวจสภาพรถ ประกันเอกสารให้พร้อม เอกสารราชการหรืองานนิติการ ควรเผื่อเวลาและสำรองสำเนา คำแนะนำประจำเดือน 1. ตัดสินใจจากข้อมูลจริง และบันทึกให้เป็นหลักฐานทุกครั้ง 2. หายใจลึกๆก่อนประชุม พูดช้า ชัด กระชับ จะได้ทั้งงานและใจคน 3. จัดตารางงานเงิน พักผ่อนให้สมดุล ผลงานจะเด่นแบบยาวๆ 4. ลงทุนกับเครื่องมือหรือทักษะที่ใช้ทำงานจริง ให้ผลตอบแทนคุ้ม 5. ความสัมพันธ์เติบโตได้ด้วยความสม่ำเสมอ บทสนทนาสั้นๆ แต่ทุกวันดีกว่าเว้นช่วงนานครับ สรุป กันยายน 2568 ของชาวมังกร คือเดือนแห่งความชัดเจนและความละเอียด ยิ่งวางแผนดี ตรวจงานเนี้ยบ สื่อสารตรงประเด็น คุณจะได้ทั้งโอกาสใหม่ ผลลัพธ์เป็นรูปธรรม และความสัมพันธ์ที่มั่นคงขึ้นครับ